ระวัง
รายการที่สี่
พี่เบลคุมไว้เบล
วิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรอายุห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปีชาย
ต่อไปนี้เป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬา ผู้ชนะการแข่งขันขว้างจักรรุ่นอายุ
หมอเจมอยู่หน้าเส้นนะ
สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า
อยู่หน้าเส้น
ปีชาย เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
พิวิทย์สู้นำหนึ่งแล้วนำหนึ่งแล้ว
ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพดุงศักดิ์สุขสะอาดรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลครับ
ตามมาตามมา
ผลการแข่งขันชนะที่สามเหรียญทองแดง
ตามมา พิวิทย์พร้อมพิวิทย์
ประดับพงษ์ผูกแก้วมหาวิทยาลัยมหิดล
ตาตา
สถิติ ยี่สิบสามจุดหก
โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่
ชนะที่สองณรงค์เดช
อย่าไว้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  อย่าไว้อย่าไว้
ซื่อชัยวัฒน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
อย่าไว้ตาตาอย่าไว้ พิวิทย์รับ
ยี่สิบสี่จุดสองสามเมตร
พิวิทย์ ไป เรียบร้อย ตา ตาออกข้างมา
พี่พี่สู้สู้พี่
โอ้เรียบร้อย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  เรียบร้อยเรียบร้อย เก็บเก็บเก็บ เก็บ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 
รุ่นอายุห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปีชายครับ สี่คูณสี่ร้อยเมตรนะครับ ส่งตัวนักกีฬาด้วยนะครับ
ได้ได้พิวิทย์ได้พิวิทย์ได้ไม่ถอยไม่ถอย อย่าไว้อย่าไว้ อย่าไว้อย่าไว้อย่าไว้มาแล้ว เรียบร้อยครับ เออ number one เรียบร้อย ไปไปอิบปึ๊บเร็ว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  สุดยอด อ่า โอ้พี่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  พี่พี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ นี่แหละนี่แหละตรงที่แซง อ้าวโอ้ ไม่เป็นไรได้อยู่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 ยาวยาวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบฮึบฮึบได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ได้อยู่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  ไปไป โอเคจบ เออ อ่าจันเป็ดจันเป็ดไปแล้วตามตาม ตามขอนแก่นตามขอนแก่น โอ้ สูสีสูสี
เอาไม่เป็นไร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 
สูสีสูสี
ระวังหัวที่ออกมา
ไปบ้าน
เรื่องดีครับ
โอ้เยี่ยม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  เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยกันเป็ดเยี่ยมสุดยอดเฮ้ เยี่ยมมากโอ้ เออ เออ เออเอาเข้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 าโอ้ เหรียญทอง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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอาดูดูแลเหรียญทองผมหน่อยครับดูแลเหรียญทองผมหน่อย ตาตาเอาเก้าอี้มาพี่เขานั่งหน่อยเอาเก้าอี้มานี่เอาเก้าอี้มานี่เออเออ เออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ เอาก็แล้วกดเก๋เก๋ไปดู